สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมนะครับ Kevin BKK นะครับกับช่วงที่เราจะมาขายรถนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ก็แนะนำพื้นที่ของเราก่อนนะครับ โชว์รูมรถนำเข้านะครับ พร้อมศูนย์บริการครบวงจรที่เปิดมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปีเจอกันที่นี่ได้เลยนะครับ กับรถใหม่รถมือ สอง ที่อยู่ในสภาพดีนะครับ รถสปอร์ตนะครับ รถซูเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ kevin มากับรถรุ่นหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ กับรถสปอร์ตเปิดประทุนนะครับแบรนด์ Porsche นั่นเองนะครับที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ วันนี้นะครับกับ Porsche Boxster นะครับในรหัสตัวถัง เก้าแปดหนึ่ง รถปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับรถคันนี้มีดียังไงนะครับ เดี๋ยว kevin จะพาไปดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นกดสั่นกระดิ่ง subscribe ให้ผมนะครับ ทางช่องของ Kevin BKK นี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับรถดีๆนะครับ รถมือหนึ่งมือสองรถสวยสภาพเทพๆนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับผม และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบคันของ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง นี้เป็นยังไงบ้างครับ เรามาเริ่มจากภายนอกนะครับสำหรับ body Porsche ที่เป็น Boxster แล้วนะครับแน่นอนครับมีเริ่มต้นมาตั้งแต่ตัว Boxster เก้าแปดหก นะครับซึ่งตัว เก้าแปดหก นั้นจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าทำตลาดได้ราคาค่อนข้างดีถล่มทลายเลยทีเดียวนะเพราะนั้น body นี้ก็เลยมีการสานต่อมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก เก้าแปดหก แล้วนะครับต่อมาเป็น body Porsche Boxster เก้าแปดเจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะแล้วก็ เก้าแปดเจ็ดจุดสอง ที่เป็นเกียร์ พี ดี เค นะครับแล้วค่อยอัปเกรดมาที่ตัวนี้นะครับในช่วงของปลายปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็จะมาอยู่ในโฉม Boxster เก้าแปดหนึ่ง ที่เป็นเกียร์ พี ดี เค เจ็ด Speed แล้วนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าสำหรับ Porsche แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ขับรถที่เป็นเกียร์ Double Clutch หรือว่าเกียร์ พี ดี เค แบบเนี้ยแน่นอนครับจะดีกว่าตัวเกียร์ Tiptronic ที่เคยมีมาอยู่ใน body เก่าๆ แล้วก็อัตราเร่งนะครับการประหยัดน้ำมันนะครับทุกอย่างคือดีหมดเลยครับแนะนำให้เล่น พี ดี เค เป็นที่สุดนะครับผมเดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้คือออปชันแม่งโคตรเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูบ้างว่าจุดไหนที่เป็นออปชันทั้งหมดนะครับเริ่มด้วยจุดแรกนะครับข้างนอกตัวนี้นะครับจะเป็นสี จี ที Silver นั่นเองนะครับสี จี ที Silver เป็นสีที่มีมายาวนานแล้วสำหรับรถ Porsche ครับเป็นสีที่เป็นคลาสสิกมากๆนะครับกับสีตัวนี้ ซึ่งสวยงามเงาแวบเลยนะครับในครึ่งคันหน้านะครับมีการ wrap ใสนะครับเป็นฟิล์มกันรอยนะครับติดมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับมีครบหมดเลยนะครับจากแบรนด์ของ Auto Skin นั่นเองนะซึ่งตัวนี้ราคามูลค่ากว่าแสนบาทแล้วเหมือนกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับตัวนี้นะครับ Porsche Carrera Wheel นะครับจะเป็นล้อ ยี่สิบ นะที่เป็นออปชันพิเศษที่สั่งมาให้สำหรับตัว Porsche Boxster คันนี้นะฮะแน่นอนล้อหน้าหลังเป็นขอบ ยี่สิบ หมดเลยนะครับสำหรับทรวดทรงของ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื่องด้วยตัวเครื่องของ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง เนี่ยนะฮะจะเป็นตัว สองพันเจ็ดร้อย ซีซี และเป็น หก สูบ เอ็น เอ เพราะฉะนั้นเสียงเครื่องจะเร้าใจและด้วยความที่เป็น หก สูบนะครับจะมีบั้นท้ายที่ใหญ่กว่าตัวปัจจุบันที่เป็น เจ็ดหนึ่งแปด เพราะฉะนั้นทรวดทรงจะดูอวบอ้วนกว่านะครับโอเคเดินมาดูกันนะครับสำหรับข้างหลังนี้ขุมพลังของตัว Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง ครับแน่นอนครับเวลาเราเปิดออกมานะไม่ว่าจะเปิดหน้าหรือเปิดท้ายนะฮะไม่สามารถดูได้เลยว่าเครื่องอยู่ไหน เพราะว่าเครื่องจะเป็นตัว Mid Engine ข้อดีของ Mid Engine ก็คือ balance รถจะดีมาก และข้อที่ดีกว่านั้นคือฝาโปรงหน้าคุณเปิดมาคุณก็เก็บของได้ ฝาโปรงท้ายเปิดมาคุณก็มีที่เก็บของอีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ กับทรวดทรงของก้นตัว Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง นะฮะจะมีก้นที่อวบอ้วนใหญ่กว่านะครับ เป็นรถที่มีความเซ็กซี่มากนะครับ และคันนี้แน่นอนนะครับมาด้วยหลังคาที่เป็นสีเบอร์กันดี้ด้วยนะครับ คือลงตัวสวยงามมาก ๆ เลยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวรถนะครับมีการเคลือบรอบคันนะครับ จากแบรนด์ของเซรามิกคำถามตัวนี้ ซึ่งก็คือเป็นของ Passion ไฟว์ นั่นเองนะครับ และมีการ service ที่สยาม nine one one ครบถ้วนนะครับ แน่นอนกับ Porsche Boxster นะครับ เราก็ต้องมาดูการเปิดประทุนนั่นเองครับสำหรับคันนี้นะครับ คุณสามารถกดเปิดประทุนเพียงแค่กดได้จากรีโมทกุญแจมือเลยนะฮะ พร้อมนะครับ แค่นี้คุณสามารถเปิดประทุนได้แล้วนะครับ รถไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ และแน่นอนตัว Porsche Boxster รุ่น เก้าแปดหนึ่ง นี้นะครับ การเปิดประทุนนี่คือใช้เวลาแค่ เก้า วิจบเลย นี่รอเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่าออปชันที่ว่าแน่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มจากเปิดประตูขึ้นมา สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ พวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยตัวนี้แน่นอนนะครับ จะเป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ออปชันเต็มที่สุดก็คือจะเป็นตัวคาร์บอน multifunction นะครับ คือจับแล้วคือไม่ใช่คาร์บอนที่แบบมาทำเองอะเนาะ ตัวนี้จะเป็นแบบมาจากโรงงานพอชนะคาร์บอนมีความเนียนนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็จะมีคาร์บอน trim package ซึ่งจะไล่ trim นะครับ ตั้งแต่แผงประตูข้างนะครับ รวมไปถึงตัวคอนโซลหน้าด้วยนะฮะ ที่จะเป็นคาร์บอนหมดทุกชิ้นเลยนะครับผม นอกไปกว่านั้นแล้ว ตัวนี้นะครับจะเป็นคอนโซลรถกับแผงประตูนะครับจะเป็นตัวแบบ full leather package in red ด้วย นั่นหมายความว่าจะเป็นตัวคอนโซลสีแดงนะครับ แล้วก็จะมี trim ตะเข็บนะฮะ เย็บหนังแท้หมดเลย ซึ่งจะไม่เหมือนตัว low option ที่จะเป็นหนังเทียมนะครับ ตัวนี้คือ option เต็มหนังแท้ทุกอย่างเลยนะครับ และแน่นอนครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะตัวรุ่นแพงที่สุดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเบาะที่เขาเรียกว่าเป็นเบาะ สิบแปด way Sport Seat Plus with Memory Package นะครับ ชื่อจะยาวนิดนึงนะครับผม แต่ว่า Sport Seat Plus เป็นยังไงนะครับ ถ้าเรามาดูเบาะตรงนี้นะฮะ Sport Seat Plus จะเป็นเบาะที่มีปีกออกมานะครับผม และแน่นอนเบาะ สิบแปด way ก็คือจะเป็นเบาะที่ตัวปุ่มเนี่ยเยอะๆอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ปุ่มเยอะมากนะครับ ปรับได้ สิบแปด ทิศทางนะครับ เอนซ้ายขวาหน้าหลังนอนเอนนะครับ ยืนเอนนะครับได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงมีการบีบได้ช่วงลำตัวแล้วก็บีบช่วงน่องได้ด้วยนะฮะ รวมไปถึงเลื่อนนะครับ เพื่อไปรับกับคนที่ขายาวได้นะครับ เพราะนั้นเลื่อนได้ สิบแปด ทิศทางคือเต็มที่สุดที่ Porsche จะมีให้แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผม และแน่นอนครับจะมีแผ่น windshield มาให้ด้วย ซึ่งเป็นแผ่นกันลมในขณะที่เพื่อนๆเปิดประทุนนะครับจะทำให้ลมนี่ไม่ตีเข้ามาในห้องโดยสารนั่นเองนะครับ เวลาเราขับจะได้เปิดประทุนขับชิวๆได้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูดีกว่าข้างใน มีอะไรอีกนะครับสำหรับออปชัน Porsche คันนี้ โอเค มานั่งก่อน โหเข้ามานั่งแล้วแบบ อยากซิ่งเลยพอเห็นลายคาร์บอนแล้วเนาะโอเคครับ เริ่มจากการบิดกุญแจ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ซึ่งวิ่งแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถมือเดียว ตอนนั้นเนี่ยออกมา เจ็ด ล้านกว่าเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ท้ายคลิปบอกราคาแน่นอนคุณได้เป็นเจ้าของในราคาที่สวยสุดยอดนะครับ จากแผงประตูตรงนี้แน่นอนเป็นเบาะ Memory สาม จุดอยู่ตรงนี้นะฮะครบถ้วนนะครับผมรวมไปถึงกระจกนะครับ เป็นกระจกแบบพับออโต้กระจกออโต้นะครับ เครื่องเสียง Bose Surround Sound ตรงนี้นะครับผม ไฟแบบออโต้นะครับ พวงมาลัยอย่างที่บอกครับ เป็นตัว Multi Function Steering Wheel with Carbon Package นะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้นะเป็นตัวบอกได้นะครับว่าเราจะปรับเป็นโหมด Sport Plus หรือว่าเราจะทำ Launch Control ได้ เพราะตัวนี้มี Option Sport Chrono นะฮะ คุณกด Sport Plus ปุ๊บไฟมาโผล่อยู่บนนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้คือสุดยอดแล้วสวยงามมากนะครับ ปรับพวงมาลัย Multi Function นะครับ เลื่อนได้ง่ายดายมากตรงนี้นะครับด้วยปลายสัมผัสนะครับ มี Navigation มาขึ้นตรงนี้ได้ด้วยนะครับ บนหน้าจอ Instrument Cluster ของเรานะครับ ไล่มาดูนะครับ มาดูที่คอนโซลกลางกันบ้างสำหรับตัวนี้นะครับ Sport Chrono Package เห็นได้ชัดเจนนะครับ ออปชันนี้จะมาพร้อมกับปุ่มที่เป็น Sport Plus และทำ Launch Control ได้ ออปชันนี้อย่างเดียวนะมูลค่า สามแสน กว่าบาทแล้วนะครับ Sport Exhaust นะครับ ปรับเสียงท่อเบาดังนะครับ มีครบหมดนะครับผมรวมไปถึง Traction Control แล้วก็ปุ่ม พี เอ เอส เอ็ม ที่เป็นปุ่มโช้คนะครับ ปรับให้รถเป็น Sport Chassis ได้นะครับ พี เอ เอส เอ็ม ย่อมาจาก Porsche Active Suspension Management นะครับผมก็คือจะมีให้ครบหมดเลยนะครับ ยังไม่พอเบาะตัวนี้นะฮะ ยังจะเป็นเบาะที่เป็นเขาเรียกว่า Seat Heating ทำเป็นเบาะอุ่นได้ด้วย และยังทำเป็นเบาะ Ventilated Seat นะครับ ซึ่งจะเป็นเบาะเย็นนะ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะฮะ นี่ครับทำได้ทั้งเบาะร้อนเบาะเย็นนะฮะตัดเครื่องให้ฟังก่อนนะฮะ เสียงดุดันนะครับ Porsche เก้าแปดหนึ่ง ปรับเบาะร้อนเบาะเย็นได้อยู่ตรงนี้นะครับ ครบเลย แต่ตอนนี้ขอเป็นเบาะเย็นดีกว่านะครับผมกับบ้านเรานะครับ อากาศแบบนี้ ขอเบาะเย็นๆนะครับ โอ้โหเย็นมากอะปรับแล้วแบบสบายมากอะตอนเนี้ย ดีมาก ตอนนี้รถกำลังวอร์มเครื่องอยู่นะครับ เสียงเครื่องดุดันเร้าใจมาก Porsche เก้าแปดหนึ่ง นะครับ ต้องบอกก่อนว่า เก้าแปดหนึ่ง เนี่ย คือเสียงเครื่องเนี่ยมันจะดังกว่าตัว เจ็ดหนึ่งแปด นะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยเป็น หก สูบนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ โดยขณะเดียวกันที่ เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยจะเป็นตัวเครื่อง สองพัน เองนะครับ แล้วก็เหลือแค่ สี่ สูบเทอร์โบ เพราะฉะนั้นตัวนี้โหดกว่านะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียง วอร์มเครื่องเสร็จแล้วเนาะ เบิ้ลได้เร้าใจมากนะครับ ดับเครื่องแป๊บ เดี๋ยวข้างบ้านด่า <laughs> โอเคนะครับ กับออปชันเต็มๆขนาดนี้แล้วก็มาดูกันแล้วนะครับ ก็ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ ที่ผมบอกมาทั้งหมดนี้นะครับ คือออปชันของตัว Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง นั่นเองนะครับ สลับตัวมาที่ฝั่งของผู้โดยสารนะครับ ออปชันอีกอย่างหนึ่งที่มีนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Porsche Crest Embossed on Headrest นะครับ จะเป็นตัวปั๊มหัวหมอน Porsche นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ แน่นๆ ซึ่งพวกนี้นะครับ ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ย เป็นออปชันทั้งหมดนะครับ คันนี้ถ้าตีราคาคร่าวๆ ออปชันนี่หลักล้านเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกล้อ Sport Chrono Sport Exhaust พวงมาลัยคาร์บอนนะฮะ เกียร์ พี ดี เค นี่ก็ออปชันนะครับ เบาะร้อนเบาะเย็น พี เอ เอส เอ็ม เครื่องเสียง Bose ภายในที่เป็น trim คาร์บอนทั้งหมดนี้ คอนโซลที่เป็นหนังแท้ Full Leather แบบนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยหลักล้านทีเดียวเชียวนะครับผม ซึ่งตรงนี้ไม่ได้โกหกนะครับ เพราะว่าสามารถเข้าไปเช็คราคานะครับ ได้ที่เว็บของ Porsche ยู เค เลยนะครับ ทุกตัวนะครับ บอกเลยว่า Porsche เป็น Master of Option นะไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ย มีราคาต่าง diff กันได้ถึงประมาณ สอง ล้านเลยทีเดียวนะครับผม โอเค มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งของผู้โดยสารนะครับ นั่งสบายมากนะ เพราะว่านี้เป็นเบาะ สิบแปด way สังเกตได้นะครับ จะโอบไหล่มากๆเลยนะครับ ตัวเบาะผมสามารถนั่งได้ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบ โลนะครับ นั่งได้อย่างสบายมาก ปรับรองน่องครับ ขึ้นลงหน้าหลังนะครับ มีการบีบขาบีบเอวได้นะครับ นั่งทางไกลบอกเลยว่าสบายสุดๆนะครับ โอเค นอกจากนั้นนะครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งนะฮะ ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยมีถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ประกันชั้นหนึ่งมีถึงปีหน้านะครับ ให้หมดเนี่ย เควินให้หมดเนี่ย คือคิดดูเลยให้เพื่อนๆหมดเนี่ย มีที่ไหนให้แบบนี้บ้างครับ ลองท้าเลยนะฮะ บอกเลยออปชั่นเต็ม รถดี รถเจ้าของเดียวนะครับ แล้วก็ภายในออปชั่นเต็มสุดๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาจะเป็นราคาเท่าไหร่ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวนะครับเรามาพูดถึงเรื่องราคากันเลยดีกว่าครับ เควินแบบทนไม่ไหวแล้วนะครับ กับรถ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้แล้วปี สองพันสิบสาม สี จี ที Silver นะครับ ออกห้าง เจ็ดล้านห้า รถมือเดียววิ่งแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ แรปใสจาก Auto Skin เคลือบภายในจาก Passion ไฟว์ นะครับ แล้วก็มีประกันชั้น หนึ่ง ถึงปีหน้าเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆไปเลยนะครับ กับรถสวยๆแบบนี้นะครับ ราคาแค่ สี่ล้านสี่หมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ เควินจัดให้นะครับ ที่ไหนไม่มีราคาดีกว่านี้อีกแล้วครับ บอกเลยครับ โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ นะครับ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับ รับชมรถสวยๆแบบนี้ได้นะครับ จากทาง Kevin BKK นั่นเอง และราคาที่ดีงามแบบนี้บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนแน่นอนนะครับผม ช่องของเรานะครับ Kevin BKK นะครับ Instagram นะครับ Kevin BKK Garage ติดกันเลยนะครับ รวมไปถึงช่องทางของ Facebook นะครับ Kevin BKK Garage เช่นกันนะครับผมวันนี้นะครับ เควินก็ต้องขอขอบคุณนะครับยูมามอเตอร์นั่นเองนะครับ โชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจรที่เปิดมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปีนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ถ้าใครอยากดูรถสวยๆ ไม่อยากพลาดรถสวยๆ นะครับ subscribe channel ของ Kevin เลยครับผม subscribe มานะครับ พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งนะครับ คุณไม่พลาดแน่นอนรถสวยราคาดีที่คุณมีโอกาสจับต้องได้นะครับ บางคันแบบคือแบบสภาพหนึ่งในร้อยอ่ะมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะอยู่ต่อหน้าแล้วคือไม่อยากให้พลาดไปนะฮะและแน่นอนครับช่วงนี้ครับโควิดนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ต้องระวังกันไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับ safety first ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับโควิดก็คือโรคหนึ่งที่จะต้องผ่านพ้นไปในอนาคต เหมือนกับที่เคยผ่านมาที่เคยมีโรคนะครับหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเรามีชีวิตอยู่ไปถึงหลังจากมันหายไปเยอะนะ เพราะนั้นขยันทำงานนะครับผมอย่าขี้เกียจอย่านอนอยู่บ้านนั่นเองนะครับออกมาทำงานที่เรารักกันเถอะนะครับผมและแน่นอนเดี๋ยวเราเจอกันเทปหน้านะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะปิดรายการนะมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเอ้ยใส่แมสแล้วหน้าตาดีกว่า ไม่รู้กูจะร้องไห้หรือกูจะดีใจดี <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวคราวหน้าใส่แมสต่อนะครับ แล้วก็แน่นอนนะขอให้โรคนี้หายไปไวๆเดี๋ยวผมอยากจะถอดแมสตายเลยนะอยากจะหายใจรับอากาศบริสุทธิ์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันเทปหน้าผมวันนี้ สวัสดีครับผม